สมัยที่ โอ เค ยู ไลท์ ทำช่องใหม่ๆ เมื่อปี สองพันสิบห้า พี่เคได้ทำคลิป สิบ อันดับผีเก้าอี้สุดหลอน ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่ายังมั่วๆอยู่ แต่เชื่อไหมล่ะว่าผ่านมา หก ปี คลิปนี้ก็มียอดวิวบน YouTube ไปแล้วกว่า สิบ ล้านวิว วันนี้พี่เคก็เลยอยากขอกลับมาอัปเดตใหม่อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคลิปทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการรวบรวมมาให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ไม่ใช่กล่อง
มันอาจจะเป็นของจริงหรือไม่จริงก็ได้ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคอยู่ไล
สิบ
ในอันดับที่ สิบ นี้ก็เป็นคลิปหลอนของเก้าอี้วีลแชร์ที่เคลื่อนที่เองได้ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของประเทศอินเดียเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมันก็เคลื่อนตัวไปตามทางเดินเรื่อยๆ ทำเอาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถึงกับต้องยืนอึ้งเย็นวาบไปทั้งตัว โดยเขากล่าวว่าขณะนั้นไม่มีลมพัดหรืออะไรทั้งสิ้น โดยเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ก็เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่นั่นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วว่าสาเหตุมันเกิดมาจากลมพัดนั่นเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสอง ขณะที่สองสามีภรรยากำลังนอนหลับ และเขาสงสัยว่าลูกสาวนั้นกำลังทำอะไรอยู่ จึงได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดดู จึงได้รู้ว่าเธอกำลังเล่นอย่างสนุกสนานไม่ยอมหลับยอมนอน พอรุ่งเช้าพ่อแม่จึงได้ถามลูกสาวถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งคำตอบนั้นก็ทำให้พวกเขาแทบช็อกเธอบอกว่ากำลังเล่นและคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนเก้าอี้
อ้อ แบบนี้หลอนแล้ว
ร้านอาหารแห่งหนึ่งไม่ทราบสถานที่ ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาดึกแล้ว ร้านปิด พนักงานร้านเขาจึงได้ยกเก้าอี้เก็บขึ้นไว้บนโต๊ะ และแล้วอยู่ดีๆ เก้าอี้มันก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไหลร่วงตกลงมาที่พื้น โอ้ ซึ่งเขาได้เล่าให้ฟังว่าพอได้ยินเสียงดังตึ้ง เขาตกใจมากและอยู่คนเดียว แต่เขาก็ต้องรวบรวมความกล้าตั้งสติเดินกลับมาเก็บเก้าอี้ขึ้นไว้อย่างเดิม เพราะเขาเองก็กลัวว่าจะถูกเจ้าของร้านบ่นในวันรุ่งขึ้น
อ่ะ ผีเก้าอี้เป็นทั้งเรื่องจริงทั้งเรื่องแต่งใช่ไหมครับ อันไหนเรื่องจริงกับเรื่องแต่ง
ต่อไปนี้คือเหตุการณ์ที่เรียกว่า Poltergeist ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด หรือพูดง่ายๆก็คือเหตุการณ์สิ่งของเคลื่อนที่ได้เองอย่างรุนแรงภายในบ้าน ตั้งแต่โต๊ะเก้าอี้ เครื่องครัวจานชามอาหารกระป๋องที่มันลอยละลิ้วเหมือนมีคนจับปา
ดูนี่ อันนี้เป็นเรื่องของจริงเหรอ
ตู้เก็บของหรือชั้นวางต่างๆก็ถูกเปิดออกเองได้
อันนี้ของจริง บ้านก็เป็นเรื่องแต่งเหรอ
เหมือนอย่างกับว่าบางสิ่งในบ้านนี้กำลังโกรธและระบายออกมาอย่างบ้าคลั่งช่างน่ากลัวและน่าขนลุกมากจริงๆ
โอ้เก้าอี้ มันปาเก้าอี้ด้วย
กลายเป็นคลิปที่ถูกวิจารณ์ในสังคมออนไลน์ เมื่อเก้าอี้สีน้ำเงินที่อยู่ในโรงพยาบาลของจังหวัดนครราชสีมาตัวหนึ่งสามารถขยับได้เอง ท่ามกลางคนไข้ที่รอการตรวจที่โรงพยาบาลจำนวนมาก
อ๋อคลิปนี้เคยออก
ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ถูกบันทึกไว้โดยคนไข้รายหนึ่ง
ไปในไปในรายการคดีเด็ดแล้ว
ที่นั่งรอการตรวจอยู่
เมื่อปีที่แล้วครับยาย
ซึ่งหลายคนก็ให้ข้อสันนิษฐานว่า
ตอนที่เราอยู่ชมจันทร์นะ
อาจเป็นเพราะน็อตที่ยึดเก้าอี้เกิดชำรุดหลวมจึงทำให้เมื่อโดนลมเป่าเก้าอี้มันก็เลยโยกเองได้ ตอนนี้พี่เคได้เปิดช่องใหม่อีกช่องแล้วกับช่อง โอ เค My Life รายการวาไรตี้ท่องเที่ยวออกทริปทำอาหารสตรีทฟู้ดและอีกมากมายในสไตล์สองล้อกับบิ๊กไบค์คู่ใจ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้เพียงพิมพ์ค้นหาช่อง โอ เค My Life ก็จะเห็นโลโก้สีน้ำเงินแบบนี้ ฝากด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเจ็ดที่ประเทศฟิลิปปินส์
อันนี้เรื่องแต่งใช่ไหม
ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่วัยรุ่นมันหลอกแกล้งเนี่ย
กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์และถ่ายเซลฟี่อยู่
จนได้ว่าโอ้จะบ้าตาย
ทันใดนั้นเก้าอี้ตัวสีขาวทางด้านขวามันก็เริ่มขยับ เฮ้ย แล้วไฟในห้องมันก็เริ่มดับดับติดติดเขากลัวมากจนต้องเอาผ้ามาคลุมโปงไว้ แล้วไฟมันก็ดับลง และแล้วสิ่งไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เพื่อนของเขาโผล่เข้ามาจ้าเอ๋แล้วก็เต้นกันใหญ่เลย
โถจะบ้า
โอ้หลอกกันนี่หว่า
มันเรื่องแต่งใช่ไหมเนี่ย มาแกล้งทำไมอ่ะ มาแกล้งทำไม
ในปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศอียิปต์ในร้านขายยาแห่งหนึ่ง กล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาประมาณตีสาม โดยเรื่องน่าขนลุกได้เริ่มต้นเมื่อหน้าจอคอมพิวเตอร์และโทรทัศน์มันเกิดกระพริบ และเก้าอี้มันก็เริ่มขยับตัว อุ้ย ยังยังไม่หมด จากนั้นเก้าอี้มันก็ลอยขึ้นแล้วก็ร่วงลงมา
อุ้ย
โอ้ แล้วมันก็ยังขยับเลื่อนออกไปอีกด้วยความเร็ว
อันนี้มันเกี่ยวกับเก้าอี้หมดเลยใช่ไหม
และเมื่อดูจากกล้องอีกมุมก็ยังมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นอีก
สาม
คลิปต่อไปนี้ได้มาจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารที่ชื่อว่า โครนี่สปอร์ตกริล ในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นช่วงที่ร้านกำลังเปิดบริการอยู่ มีลูกค้านั่งกันหลายโต๊ะ โดยให้คุณดูที่เก้าอี้ตรงลูกศรสีม่วง มันเริ่มขยับและก็โยกขึ้นเองได้ทำให้คุณผู้หญิงที่อยู่โต๊ะทางด้านขวาตกใจ จนต้องเดินเข้ามาลองขยับดูว่ามันมีเชือกหรือมีใครแกล้งอะไรหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่พบอะไร
สอง
หนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันสิบสอง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของสำนักงานโครงการ คาสเทิลฟิลด์เฮาส์ในเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็ดูจะเป็นปกติดี แต่พอถึงเวลาประมาณตีสาม เก้าอี้ตัวหนึ่งมันก็วิ่งเลื่อนออกไปด้วยความเร็ว และจากนั้นตรงทางเดินลูกบิดประตูมันก็ขยับจนเกิดเสียงดัง และอีกหลายสิ่งก็เกิดขึ้นตามมา ช่างน่าขนลุกที่สุด
หนึ่ง
และในอันดับที่หนึ่งกับคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานสุดหลอนที่เกิดขึ้นที่เมืองปูชอง ประเทศมาเลเซียเมื่อปี สองพันสิบ ในอาคารของโรงเรียนสอนขับรถแห่งหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องบังกุนันในปี สองพันสิบห้า โดยคุณผู้หญิงคนในคลิป เธอกำลังรอเพื่อนชายของเธออยู่ในห้อง แล้วจู่ๆเก้าอี้มันก็เคลื่อนที่เองจนเธอตกใจ และจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มเลวร้ายและรุนแรงมากขึ้น
เดี๋ยวภาพภาพภาพยนตร์มามาเลเซียก็มีเหรอ บ้านบ้านเรามีภาพยนตร์มาเลเซียไหมครับ มี
ตอนนี้พี่เคเปิดช่องใหม่แล้วนะ รู้ยังกับช่อง โอ เค My Life รายการวาไรตี้ท่องเที่ยว ออกทริป ทำอาหาร สตรีทฟู้ด และอีกมากมายในสไตล์สองล้อกับบิ๊กไบค์คู่ใจ กดดูคลิปที่ช่องใหม่ได้ตรงนี้เลย เอฟ ซี ตัวจริงต้องไม่พลาด อย่าลืมไปกดติดตามกันนะ ขอบคุณมากจ้า